ริงแล้วบ่มีใผฮัก กำว่าตดมีใผฮัก แต่ว่ามันฮู้ว่าใผตด แต่อันดัง อย่าใผบ่ฮู้ว่ะ จะมาไม่ตลก มันก็ เนี่ยเปิ้นบอกว่าคนเฮา คนน่ะมันสกปรก เลิกฟังตุ๊ลุงนี่เตียวปิ๊กบ้านไปย่ำใส่ขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ อย่างดีก็เดือดในเดียว แอะ อย่างย่ำใส่ขี้หมา มาว่า งัวควาย งัวควายจ๊างม้าต๋ายแล้วเหลือหนัง ดูกเขามันยังเอาใจ๊กั๋นได้ จ่าลุงสุดขี้มีในไส้เอาไปเลี้ยงต๊อง ขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ใส่บ่าฟักบ่าแฟงบ่าแตงบ่าถั่ว ลิ้นจี่ลำไยบ่าม่วงบ่าผาง ได้กั๋นหมด แต่ของคนมันน่าจะตั้งแต่หัวถึงตี๋น แม่ก็ อี่แม่ลองกึ๊ดขี้ปูขี้ป๋าขี้เป็ดขี้ไก่ สารพัดซื้อกั๋นเป๋นลำรถลำล้อ เตียวออกไปนี่ย่ำใส่ขี้หมูขี้หมาขี้เป็ดขี้ไก่ อย่างดีเดือดหน้อยเดียวละ แอะ นี่อย่างอะ ย่ำใส่ขี้หมาเฮ้ย ปิ๊กไปถึงบ้านช่วยๆ ตี๋นลับจบ ขี้หมา แต่ลองเน่อใส่ของคนเต๊อะ แจ้งตั้งแต่วัด ถึงบ้านโป่งปู้นเน่อ แอะ อะหยังอะ จัดหมา ต๋าบอดต๋าล่มห้าปักห้าเกณฑ์บ่วอกตั๋วใดอะ สงสัยเณรวอกหมู่นี้ขี้เหี้ยอะ ให้กั๋วศพตุ๊ลุง เอ๊ะ แจ้งลูก ต๋าบอดต๋าล่มห้าปักห้าเกณฑ์เหง้า คือตั๋วไปย่ำใส่ของเปิ้นน่ะ แล้วหาว่าเปิ้นต๋าบอด ตุ๊ลุง เนี่ยเปิ้นก๋องมอกเอี้ย เปิ้นปอหยาวแล้วแหละ เพราะมันโดนแดดใหญ่ ตังนอกแห้งหมดละ แต่ตังในมันก่ำลังเตี้ยเอ้ย ปอย่ำลงไปถอดเกิบออกผ่อหำกำมันตึงอย่างแก่งบอน ข้าวคั่วบ่าฟักแก้วนี่นะแม่นแต๊ๆ แล้วอี่ป้ออี่แม่เขา อันนี้อู้ดีแต๊นะ แล้วอี่แม่เขาจะเจื้อได้บ่เจื้อไปต๋ามใจ๋ แต่ถ้ามันแต๊กว่าละมนุษย์ เพราะอันจะไปหื้อจิตใจ๋สกปรกนักหนาปาปานด้วยศีลห้าพุทธเจ้า ปาอากามุสุ มันก็หื้อตานเนี่ย ฮักษาศีลเนี่ย เจริญเมตตาภาวนาเหีย เพราะเฮาก๋านหื้อตานใจ๊หมื่นเงินหมื่นเงินแสนว่าดีแต๊ ด้วยความเคารพอี่แม่อี่ป้อเขานะ พี่น้อง เฮาบ่ได้ดูถูกเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ อี่แม่เขามีคุณค่าสำหรับตั๋วตุ๊เลย เพราะอย่างอะ ตี้ตุ๊เนี่ย อย่างว่าแต่กี้อะ จ้างแม่บ้านเดือน 7,000 นะอี่แม่ แม่บ้านภารโรงเดือน 7,000 ก้าน้ำก้าไฟเดือนนึ่งเกือบ 4-5,000 บาท เพราะตุ๊ลุงใจ๊แอร์ต้อนฮับศรัทธาจาวบ้าน ถ้าอี่แม่เขาว่าตุ๊ลุงรวยก็ถ้าอี่แม่เขาบ่หยิบยื่นหื้อตุ๊ละ ตุ๊เอาตี้ไหนมา ตุ๊ก่ำลังคืนกำไรหื้อประชาชน ท่านไปนั่งเสร็จท่านได้ฮับความสบาย แล้วก็เพราะหยังอ่ะ ก็เพราะท่านนั่นแหละบริจาคหื้อตุ๊ ตุ๊ถึงได้ทำ ถ้าท่านบ่บริจาคแล้วตุ๊เจ้าจะเอาตี้ไหน มันก็เฮาบ่ได้เป๋นสักอย่างอะ บวชมาอย่างหัวปองอ เฮาบ่ได้เป๋นพระครูก็บ่ได้เป๋นเจ้าคณะ ยังบ่ได้เป๋นหยังสักอย่าง เป๋นตุ๊บัดนายเจ้าอาวาสยังบ่ได้เป๋น ละอ่อนแต่ว่ามันถึงได้เป๋นเลขาวะ ได้เป๋นครูบาอาจ๋ารย์วะ ได้เป๋นความดันวะ เป๋นเบาหวานวะ เขาเป๋นละอ่อนแล้วว่ามันซืน เขาได้เป๋นสัปปะ นายกตุ๊ลุงบ่ได้อวดตั๋วนะ ตุ๊ลุงนี่นะเบา อันไหน อันความดันนะตุ๊ลุงยังบ่เป๋นเนาะ แต่ว่าทอมี 180 เนาะ เฮาตึงเป๋น ใผว่าเฮาเป๋น เฮาบ่เป๋นอีก เนี่ย มนุษย์คนเฮาเลยบอกว่าศีลพุทธเจ้าห้าข้อ ตุ๊ลุงไปอบรมมาหมดอะ อี่แม่ อบรมมาในคอกตุ๊ลุงก็ไป โฮงงานเหล้าตุ๊ลุงก็ไป โฮงงานบุหรี่ตุ๊ลุงก็ไป หันมาหมด ปี้น้องตังหลาย ในศาลตุ๊ลุงก็ไปอบรมเจ้าหน้าที่ ผู้พิพากษาศาล หัวหน้าศาลจังหวัดเชียงใหม่หกเตื้อละ ค่ายทหารตำรวจไปมาหมด หันมาหมด ค่ายละอ่อนก็ไป ค่ายคนใหญ่ก็ คอกละอ่อนก็ไป คอกคนใหญ่ก็ไป คอกเยาวชนตุ๊ลุงก็ไป ไปหันมาหมดอี่แม่ เนาะ คนอยู่สงเคราะห์คนชรากับละอ่อนพิการ เฮาไปหันมาหมด นิสิตนักศึกษา เฮาถึงบอกว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ย เอามาอู้หื้อแม่เขาฟัง บ่ใจ้เก่งมาจากไหน ปี้น้อง อาศัยประสบการณ์ชีวิตนะเนาะ ชีวิตคนเฮามันต้องก้าวไป ตึงวันเนี่ย อย่างท่านเขาเป๋นผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านเนี่ย ลองกึ๊ด ตี้เฮาติดคอกกั๋นตึงวันเนี่ย มันบ่เพราะศีลห้าพุทธเจ้ากา ศีลห้าพุทธเจ้าคือหยัง คนติดคอกฆ่าเปิ้นฟันเปิ้นลู่ มันบุบหูตีต๋าเปิ้นลู่ มันถึงติดคอกอะ มันหมายถึงหยัง อันปาณาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่คนเฮาเนี่ยมันไปเข้าใจ๋ปูป๋ากาไก่งัวควายจ๊างม้า มันบ่เข้าใจ๋กำว่าคน มันก็เลยเยียะหื้อกั๋นตึงวันตึงวันเนี่ย แม่หาความสุขไปได้ยังมีตึงวันนึ่ง ไปตี้ไหนเดี๋ยวปะโธ่ สวมหน้ากากเข้าหากั๋นอย่างเงี้ย เอาออกก็บ่ได้ จะต๋าย ก็ได้กะ ไปได้อย่างซี่อย่าง บางคนอยู่ไหนอุ้มจ้าม่วนเนี่ย เอาไป ฮะ มีอะไรไหม เฮ้ย ให้ทำไง ฮะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ทำอะไร ฮะ เอามาได้ว่าผ่านอุ้มฟังแล้วเขาว่าของเขาบางคน ก็แล้วแต่สู่เขาเต๊อะ เอาไหม คนละครึ่ง เอาไหม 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 แล้วคิดให้ดีนะ เฮีย ไม่ดู แล้วไอ้ป้อไอ้แม่เขา คนเฮาอยู่ตี้ไหน อู้กั๋นลงส่งกั๋นปอยังว่านะ ศีลพุทธเจ้าอะ จะไปเยียะหื้อกั๋น เฮาเข้าประตู๋คอกไป เฮาฮู้เลย ไอ้นี่ติดคอกเพราะอะหยัง เนาะ ไอ้นี่ติดคอกเพราะอะหยัง มันฆ่าเปิ้นลูกป้อหลวง มันถึงติดคอกอะ มันก็ฆ่างัวฆ่าควายมา มันจะติดคอกลูก ก็ตึงวันตึงวันยังพอ แม่ลงฆ่าสัตว์ก็ติดคอก มันบ่ใจ้ เพราะเปิ้นหมายถึงคน เปิ้นฮ้องว่าสัตว์มนุษย์ผู้ประเสริฐ สัตว์มนุษย์ผู้ประเสริฐก็คืออย่างคนเฮานี่แหละผู้ประเสริฐ แต่มันยุ่งที่สุดคือสัตว์ผู้ประเสริฐ อันจะไปเยียะหื้อคน ไอ้น้อยคนนึ่งจะมาตานขันข้าว มาถามว่า ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง เนี่ยอย่างก๋านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตงัวควายเนี่ย จ๊างม้าอย่างมันผิดศีลผิดธรรมก่อ แล้วกี่ถามนี่ใหญ่ อ๋อ พอดีป้อผมต๋าย เอาแล้วไปเกี่ยวหยังกับป้อคิงต๋ายอ่ะ อี่ป้อมักลาบควาย เฮาบอกว่าเนี่ย คิงบ่ต้องอู้เถิงสัตว์ คิงหื้ออภัยคน และคิงจะมีความสุขตี้สุด คิงอย่าไปติดคอกติดขัง คิงเตียวออกไปเนี่ย คิงไปเตะหมูเตะหมา คิงยังบ่เป๋นหยัง แต่ถ้าคิงไปเตะคนนะ คิงขึ้นโรงขึ้นศาลนะ โอ้ นั่นผมเข้าใจ๋หมดละ ตุ๊ลุงอู้หลายเตื้อละ แล้วอย่าง ผมให้ถามเรื่องงัวควายบ่ได้ ตุ๊ลุง ถามนี่ใหญ่อ่ะ พอดีป้อผมต๋าย อี่ป้อมักลาบควาย แล้วมันเป๋นใหญ่ ผมก็ลาบมานี่บินตรงอะ ตังลุ่มนี่ซ่าเนี่ยตุ๊ลุง ซ่าส้มตุ๊ลุง แล้วแหมต๊อกนะ ข้าวอุ่นไป แล้วมันใหญ่ ถ้าผมมาตานไม่ได้บุญกับบาปอยู่อะครับ แล้วจะหื้อเฮาว่าใหญ่ออก คิงลาบมาแล้วอะ ป้อหลวง ถ้าเฮาว่าบาป มันจะไปตานวัดอื่นเนี่ยฮะ ปากพาจนอย่าหมูเรื่องกา เฮาก็เลยว่า คิงฮักป้อคิงก่อ ฮักกะตุ๊ลุง ถ้าฮักคิงขะใจ๋ตานเต๊อะ คิงบ่ต้องถาม อย่างถ้าคิงตานจ๊า เดี๋ยวมันคายนะ เอ๊ะ เพราะของเอ๊ะมันโดนเครื่องเทศ คิงบ่ฮู้เรื่องกา เอ๊ะ นี่คือฆ่ากั๋นฟันกั๋น เอาศีลพุทธเจ้าเนี่ย ข้อตี้ 2 อย่างลักทรัพย์ ปี้น้องตังหลาย ถ้าเปิ้นปอใจ๋เข็มเล่มเดียวก็ติดคอกต้าน บ้านเมืองเฮาฮู้กั๋นหมดอะ แต่เฮาลืมไปว่าอันเนี้ยคือกำสอนพระพุทธเจ้า ปาอากามุสุ ลักทรัพย์ ติดคอกก่อติดคอก หันก่อทั่วโลกอะ กฎหมายบ้านเมืองเนี่ย กฎหมายบ้านเมืองทั่วโลกคือศีลพุทธเจ้า แต่เปิ้นบ่ยอมฮับบ่ได้ท่านนายก แต่ท่านลองเอาไปวิเคราะห์ว่ามันแต๊ก่อ แล้วท่านนั่งผ่อโทรทัศน์ ท่านหาเขาฆ่ากั๋นฟันกั๋นนะ มันผิดศีลข้อ 1 แล้วนะ พุทธเจ้าว่ามา 2,500 กว่าปี๋ นี่ในศีลข้อตี้ 2 จะไปลักหยังเปิ้น ข้อตี้ 3 เกี่ยวกับลูกกับผัวกับลูกกับเมีย วันนี้บ่ว่านักละ แต่จะบอกหื้อฟังบอกว่าปี้น้องตังหลาย เพราะเฮาเรื่องผัวเรื่องเมียนี่นะ ฆ่ากั๋นตึงวัน บุบหูตีต๋ากั๋นตึงวัน ปี้น้องตังหลาย โอ้ มีความสุข หาความสุขบ่ได้ เฮาบ่ใค่หื้อผิดหัวกั๋น เฮาบ่ใค่หื้อฆ่าหัวกั๋น เฮาบ่ใค่หื้อฟันหัวกั๋น เวลาใค่ได้หากั๋น แลหากั๋น ต๋าไปสด ได้หรอ เปิ้นมีตี้ไหน ปอกอดๆ วันๆ นองเน่ง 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 ปี้น้อง ไม่มีวันเราจะพรากจากกัน อีโล ไล่กอดไล่หวัน บ่เจื้อลองผ่อหมู่จ้างซอเฮาหันนะ ยัง ในนี่มีจ้างซอปะ มีอ่ะ มีเป๋นหยัง เอาเก็บมาเขา <laughs> เขาก็อยู่แวดอะ จ้างซอแวด หัวแวดติดมา <laughs> อารามสันติสุข เนี่ย อี่แม่ ว่าดีแต่ว่าเรื่องผัวเรื่องเมียนี่นะ เปิ้นว่าอันบ้านเรือนใหญ่โตระโหฐาน มีเสาทานหลายต้น มันจึงทนไหว เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจ ต้องแต่งงานกันไว้อาศัยกัน อาสาเปิ้งอาศัย เป็นผัวเป็นเมียดีทั้งนั้นนะ เพราะอันหมู่เฮาหมู่ต้านตังหลายนะ บ่มีหยังสักอย่างอะ ปี้น้อง คือฮักกั๋นแปงกั๋นเต๊อะ มีเรื่องเล่าหื้อฟัง ไอ้น้อยคนนึ่งไปข่มขืนแม่ญิง ป้อแม่เปิ้นมาปะเข้าใส่ ป้อแม่เปิ้นบอกว่า บ่าเดี่ยวคิงข่มขืนลูกฮา นะ หาเอาคิงติดคอก 5 ปี๋ แม่มันมานี่ เอาไอ้นี่ไปติดคอก 5 ปี๋ นี่หยังมันข่มขืนลูกเฮา คิงเอาแต๊กา ครับ คิงอย่างอี้ ไปติดคอก ไปแจ้งตำรวจปะ แจ้งป้อหลวงผู้ใหญ่บ้าน เอาไปติดคอกเลย ไอ้นี่ฟังมากราบตี๋นป้อเมีย อี่ป้ออี่แม่ครับ ผมขอเต๊อะ ผมบ่ยอมติดคอกนะ ผมตึงบ่ยอมติดคอก อย่างใดก็จ้างเต๊อะ แล้วคิงหาใหญ่ๆ ผมจะเอาอี่น้องไปเป๋นเมียผมหื้อได้ เพราะว่าผมก็ฮักกั๋น แต๊กา แต๊ครับ อันหาก็บ่เอาคิงติดคอก ป้อมันก็หื้ออภัย บ่ติดคอกละ ปี้น้อง 5 ปี๋บ่ติดคอกละ ก็อยู่ตวยกั๋นได้ 20 ปี๋อะ มีลูกสามคน ตกหำวันมาผัวมันเป๋นโรคซึมเศร้าอะ นั่งในเป๋นเหงากุ๊กๆ เมียมันเลิกงานมา ได้ยินข่าวว่าเมียมันทำงานแถว อบต. นี่นะ เขาว่าอย่างนี้นะ ก็ อบต. ไหนบ่ฮู้ เฮาบ่ได้เอ่ยนามเหรอ อบต. มีเป๋นหมื่นตี้รู้ในประเทศไทยเนาะ ทำงาน ปิ๊กมาหันผัวบ่สบายใจ๋ก็ ป้อมันเป๋นหยังอะ อ๋อ มีหยังเหรอ ไปว่าไปเลยนะ 2-3 วันมานี่มันปกติ มีหยังก็บอกกะ เฮาเป๋นผัวเป๋นเมียกั๋น อยู่ตวยกั๋นมาเป๋น 20 ปี๋ รู้ มีลูกเถิงสามคนแล้วโล ให้ดีทีห่าง มีหยังก็ว่ามาแล เรื่องผัวเรื่องเมีย ผัวมันบ่มีหยังสักอย่างน้อง อ้ายนั่งนึกเถิงความหลัง ความหลังเมื่อใด ก็ต๋อนตี้เฮาได้กั๋นใหม่ๆ อะ ตี้ป้อน้องจะเอาอ้ายติดคอกอะ น้องจ๋ำได้ก่อ อ๋อ จ๋ำได้ก่ะ ก็น้องแหมคนก่ะไปขออี่ป้อกับอี่แม่ บ่หื้อเอาอ้ายติดคอกอะ เออ อ้ายจ๋ำได้ก่อ จ๋ำได้ก่ะ แล้วอ้ายกึ๊ดอะหยังอะ อ้ายมานั่งกึ๊ดผ่อ อ้ายลืมติดคอก เดี๋ยวก็ดีอะ มันว่าไอ้บ่า แล้วมันเป๋นไง ก็บ่าเดี่ยวนี้นะ ถ้าอ้ายติดคอก 5 ปี๋ป๊นแล้วนะตั๋ว ปะ แล้วบ่าเดี่ยวก็ 20 ปี๋ ยังบ่ป๊นคอกเตื้อ บ่ป๊นเตื้อนะ ได้แหมสามลำกั๋นนะ เนี่ย ปี้น้องตังหลายว่าดีแต๊ นี่เรื่องผัวเรื่องเมียเป๋นศีลข้อ 3 เนาะ ข่มขืนก็บ่ได้ฆ่านะ ต้านติดคอกนะ ตำรวจยับในบอกหื้อฟัง โน้นว่า อันนี้คือศีลข้อ 4 คือหยัง หลอกลวง บ่าเดี่ยวโลกโซเชียลเป๋นโลกหลอกลวงนักตี้สุด ใผซื้อของออนไลน์ใหญ่ก็จ้างเต๊อะ ปี้น้อง หลอกลวงกั๋นนักตี้สุด เนี่ยมันต้องเอาอย่างไอ้คนขับรถผมเนี่ย ตุ๊ปี้ตุ๊น้องครูบาอาจ๋ารย์ ป้อออกศรัทธาแม่เขา คนขับรถตุ๊ลุง